มาแล้วนะ ทางลงอยู่ตรงนี้นะ เปลี่ยนโลกนี่ ตรงที่มีกล่องหลายๆใบนี่ เข้าไปเลยแบบ job 50 up skill หมดแล้ว quest ครบ โอ้โห quest ครบเลยเหรอ <coughs> ครบจริงอ่ะ โอ้โห มาเราลงไปข้างล่างก่อน ตึมตึมตึมมาโลก ข้าต้องการจะเปลี่ยนโลกลงมาชั้น2นะ ชั้นใต้ดินสมาคมโลกลงทะเบียน แน่นอน ทักษะโทเนลไดของโลก อ๋อ ช่วงตอบคำถามนะ ชาชาชา ชาชาชา ทักษะใดจำเป็นต้องมีเพื่อเรียนรู้ทักษะ Tunnel Dive ของโลก น่าจะเป็น Hiding นะ Tunnel Dive เหรอ มุดโผล่ละมั้งอะ Hiding อะไรทักษะ Completion Discount ของโลกลดราคาได้มากกว่าทักษะ DC ของ Merchant กี่เปอร์เซ็นต์ ของโลกมัน 25 ของ Merchant มัน 24 1% ทักษะ Steal Coin มีความสามารถอย่างไร ขโมยไอเทมจากผู้เล่น ขโมยไอเทมจาก monster Steal Coin ขโมยเซนีสิ ขโมยจากผู้เล่นไม่ได้นะ ขโมยเซนีจาก monster ข้อ3 ทักษะ Gangster Paradise จะต้องมีผู้เล่นกี่คน Gangster Paradise Gangster Paradise ทำให้ monster มองไม่เห็นนะ ต้องมี Rogue 2ตัว 5 ทักษะที่สามารถเรียนรู้จาก Strip Helm เลเวล 5 ทักษะใดที่เรียนรู้จาก Strip Helm เลเวล 5 Strip Helm เอ็ม Venom อันนี้พิษ Strip Show Strip Show ไม่ใช่ Venom Splash Venom นี่สายพิษ Strip Shield น่าจะตอบเป็น Strip Shield นะ 6 ทักษะใดช่วยให้เดินขณะล่องหนได้ Tunnel Dive Tunnel Dive นี่แหละ เดินล่องหน Backslide ไม่ใช่ Backslide กระโดด Hiding มุดดิน Sprinkle Sand อันนี้กดทราย นั่นแหละ Tunnel Dive การ์ดใดที่เพิ่มความแม่นยำ โอ้ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามีการ์ดนี้ ถ้าใส่เอาใช้อาวุธใส่วาดอนโจมตี Property ไฟแรงขึ้นยืนกลางมอนเตอร์ตัวใดได้ง่ายสุด ใส่การ์ดวาดอน วาดอนเป็นธาตุน้ำ เดวิลูชิ เป็นธาตุความมืด เอลเดอร์วินโล ธาตุไฟ บาโฟเมตธาตุความมืด เอลเดอร์วินโลฮะ เมื่อใช้ทักษะ Double Attack ด้วย เคนิฟจะใช้ SP เท่าใด มันจะใช้ SP ได้ไงอะเพราะมันเป็น skill ติดตัวศูนย์ไปครับ ดาบธาตุใดที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อเข้าไปใน อิสุด dungeon Wind แมงกุชชี่ Ice แมงกุชชี่ Earth แมงกุชชี่ ไฟแมงกุชชี่ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมสิ เพราะว่าอิสุด dungeon เป็นธาตุน้ำทั้งหมด โอเค ท่านตอบได้ดีได้100คะแนนเต็มไง ผู้เล่นยอดเยี่ยม เพียงแค่การเริ่มต้น สมิธาโต้จงบอกการทดสอบให้แก่เจ้า สมิธาโต้ สมิธาโต้ ไม่มีแล้วมั้ง เชิญเข้าแม่งเลย แฮ่ๆไปต่อ เจ็บ นี่สมิธาโต้อยู่นี่เอง มาคุยเลย การทดสอบ เจ้าต้องเสียค่าลงทะเบียน ค่าลงทะเบียน 10,000 เซนีและ10 Yellow Herb 10 Shell อะไรอะ Grasshopper เล็กและ Bear Foot Skin Bear Foot Skin 10 อัน 10 Yellow Herb 10 Shell Grasshopper Leg และ Bear Foot Skin อันนี้น่าจะเป็นขาตั๊กแตนนะ Bear นี่ก็ตีนหมี นี่เปลือกแข็ง Yellow Herb 10 อัน โอเค โอ้โหอันละพันเลยเหรอเพื่อน แพงอ่ะ โอ้เพื่อนเล่นแพงมากเลยอ่ะ Yellow Herb กูมี Yellow Herb Yellow Herb Shell โอ้ยขาตั๊กแตนสงสัยต้องซื้อว่ะ ไม่มีแน่เลยขาตั๊กแตน10 Shell อ่ะ10 Shell มี <coughs> โอ้อย่าบอกนะว่า Bear Foot Skin ไม่มีอ่ะ มีแต่ Tiger Skin Foot โอ้ยขยะตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีได้ไงวะเนี่ย เศร้า อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะ ไม่นะ โอ้โห เศร้า เศร้าเลยอย่างงี้ เศร้าเลย เอามาอันหนึ่ง เอ้ย มีตีนตั๊กแตนอันหนึ่งนี่หว่า มีตีนตั๊กแตนอันหนึ่ง ซื้อตีนตั๊กแตนแค่9อัน <coughs> ตีนหมี แค่ตีนหมี ขยะเยอะแยะเลย ไม่ได้ขายนะสะสมไว้ เป็นเครื่องยืนยันว่าเราไป ลุยที่ไหนมาแล้วมั่ง โคเวอร์1ใบโอเค ก็ต้องซื้อ ตีนหมี อันละ 1,700 ร้านนี้10 อัน ไอ้นี่9 อัน โอ้ย 26,000 26,000 เงินก็ไม่พอดิ ใช่ไหมตีนหมี10 อัน นี่9 อัน เงินก็ไม่พอสิครับ ซื้อ ค่าลงทะเบียน What the fuck ไม่พอจริงด้วย งามเขือละ 10,000 เซนนี เดี๋ยว ล็อกตัวละครโอนเงินก่อน ฝากธนาคารแบบเร่งด่วน นี่เอาไปเลย 45,000 ฝากเงินแบบเร่งด่วน เว็บ แน่นอนนะ เขาเรียกว่าธนาคารออนไลน์ กดที่ไหนก็ได้ เอาไอ้เหี้ยดีดกูกลับมานี่เลยเหรอ What the fuck โอ้โห ยังวะ ถอนเงิน เย็ดเคดีดกูกลับมานี่เลยเหรอ โหดร้ายจุมเบย โอ้โห ไม่ไรเดี๋ยวกูว่าไปก็ได้ ว่าไปก็ได้ ว่าไปก็ได้ <coughs> บริการ teleport นี่ กูไป lighthouse ก็ได้ warp ได้เหมือนกัน โหดร้ายกับข้านักเหรอ เนี่ย warp มาเลยครับ แล้วก็เดิน ใกล้ๆไงนิดเดียว ถึง ตรงนี้เอง เฉียงมาเลย เหมือนไส้ไอ้ปู อะไร กระดองกระดองกระดอง โอเค มาแล้วเราก็มา ค่าลงทะเบียน ปึ๊บ เจ้าไปพบกับโลก ชื่อของเขาคือโฮเกอร์ จูเนียร์ ศิลปะเขา หัวหน้าสมาคมชักชวนเขาเป็นโลกตลอดชีวิต หลังจากเขาได้เป็นโลกแล้วพัฒนาขึ้นมาก้าวหน้าทุกเดือนเขาจะความหนักการเตือนชีวิตโลก สรุปให้แก่เขาเพื่อสามารถเข้าใกล้เขาได้รหัสลับคือพ่อของข้าไม่ได้ขโมยเหล็กสกัด ฮะ พ่อของข้าไม่ได้ขโมยเหล็กสกัด รหัสลับเหรอ พ่อของข้าไม่ได้ขโมยเหล็กสกัด ไปที่ดิ อยู่ทางอาคารทางใต้ของป้อมปราการเซนต์ดาเมนไปทางตะวันออก จากที่นี่รหัสลับคือพ่อของข้าไม่ได้ขโมยเหล็กสกัด ป้อมปราการแมปทางขวา ทางใต้ของป้อมปราการ อ๋อ ทางฝั่งนู้นเนี่ยอีกแมปหนึ่งนะอ่ะ ทางใต้ของป้อมปราการป้อมปราการมันอยู่แมปขวานี่นะ มันจะเป็นป้อมอยู่เป็นป้อมปราการเห็นอยู่เลย งั้นแสดงว่าทางใต้ต้องมีทางเข้า โอเคเข้าประตูไป แผงแมง ทางใต้ของป้อมปราการ ทางนี้ปะวะ อู้ต่อเป็นเรื่องเจ็บง่ายไง ตาบอดเหรอ เฮ้ยมีสมาชิกกิลมาด้วยวะ พ่อของข้าไม่ขโมยเหล็กสกัดเหมือนกันปะเนี่ย เฮ้ยไปตรงนู้นวะ ใช่ไหมตรงนี้ เขาได้ทีละคนเหรอ ใช่รหัสถูกไหมเพื่อน ก็ดียังไงเข้ามาอย่างนี้พ่อของข้า ไม่ได้ ขโมย เหล็กสกัด เข้าได้แล้ว โอเคเข้ามาแล้ว คุย ดำเนินการเลยไหม ทางลับใต้ดินเริ่มกันเลยไหม เริ่มเลยขอให้โชคดี นี่เราก็ ใช้วิชามารนิดนึง บัฟ อันนี้สำหรับ VIP นะ ไปเลย วิ่งพยายามวิ่งชิดไปนะ เพราะว่า monster มันจะเกิดตรงกลาง map นะ ไปทางไหนก็ได้นะ ทางนั้นก็ไปได้ ทางนี้ก็ไปได้ ไปได้เหมือนกัน แต่โดน monster ตีตายก็พอ โอเคนะ เดินไปทำทางเรื่อยๆ เน้นชิดขอบเลยนะ ชิดขอบอย่างเดียว ถ้ามีใบอะไรก็นั่นแหละนะ มีคนใช้หมาวิ่งด้วย วิ่งมาก่อนเราได้ไงเนี่ย นะ มันชิดขอบนำเราอยู่เว้ย มีคนโดน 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 คนโดน มีคนโดน <laughs> เชิญเริ่มเข้าคิวเฉย เชี่ย เรียบร้อย ตายไปหนึ่ง <laughs> 1,700ไม่รอดแน่ไงก็ล่วง เฮ้ยคิวเรารอดว่ะ ยังวิ่งอยู่นะ วิ่งตามมาอยู่ เปลี่ยนอาชีพตะเดตะเด ใส่ผ้าคลุม ได้กาดิอุสนะ จ็อบ50ได้กาดิอุส3รู โอเค จบ quest ภารกิจ ก็ไปเก็บเวลต่อ